เกิดมาไม่เจอเลยอยู่กับย่าอาเลี้ยง อาบอกว่าแกก็ไปเลยแล้วก็ไม่ได้ติดต่อมาเลยผมก็ เกิดมาผมก็มันจำความได้ก็ไม่เห็นหน้าแม่เลยก็อยู่กับย่ามาตลอด เออเรื่องเดียวที่ยังมันยังยังยังเป็น ปมเราอยู่เออคือเจอแม่นะครับ
ชื่ออะไรวะส่งเรียน
ไอ้เลิฟ ใช่ไหม
อืม
ใช่
สอนเขาทำงานอยู่
คุณป้าสวัสดีครับ
ค่ะ
พอดีผมมาตามหาคนนะฮะป้านี่หมู่อะไรครับตรงเนี้ย
จะมีเรียกมูลามูสามอ่ะมูอะไร มันไม่เข้ามูสามแล้วมันเป็นแสนสุขนะ
อ๋อหมู่อ๋อนี่หมู่ อ๋อหมู่สามใช่ไหมฮะแล้วหมู่ห้าตำบลเหมืองเนี่ยอยู่ตรงไหนฮะหมู่ห้าออกออกข้างหน้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วไปเข้าซอยแล้วมีซอยอีก
มี
งั้นขอบพระคุณมากนะครับคุณป้าขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ถามแม่ค้านะฮะอยู่หมู่สามบอกหมู่ห้าน่าจะเป็นบ้านไหหลำเดี๋ยวลองไปดูบ้านไหหลำอีกที
อ่า
ถ้าไปถึงเราหาผู้ใหญ่บ้านที่นั่นนะ
อ่าจ้ะ
แล้วถาม
ดูค่ะ
แล้วถามหานางละเอียด สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับมาจากโรงแรมอีจันนะครับ
โรงแรมอีจัน
ครับผมจะมาหมู่ห้านะครับไปยังไง
หมู่ห้า
หมู่ห้าอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนหมายถึงว่า ของลูกทุ่ง
ครับผม
ไปไปยังไงครับ
ก็ไปไฟแดงเนี่ย
คือนี่เดี๋ยวผมจะบอกให้ พี่ออกเส้นนี้นะปุ๊บมันจะ
ออกที่เก่า
อ่าสายเลี่ยงเมืองแล้วพี่ก็จะไปเจอไฟแดง
อ่าไฟแดง
ปุ๊บแล้วพี่ออกขวามือ
ออกไฟแดงเลี้ยวขวา
ขวาแล้ววิ่งยาวขึ้นเขาไปเลยที่ข้ามทางรถไฟอ่ะ
กรกฎเทศ
เทศทา
เทศทาบเทศทาบ
เทศทาบ
มันอยู่เนี่ยเนี่ยมันมันอยู่ไหลหลำนี่ อยู่ไหลหลำนี่
ไหหลำไหหลำขึ้น
ไหลชื่อเนี่ยมันอยู่ไหลหลำ
เหรอ
แกน้องเวียนอย่าไปบอกเขามั่วนะเดี๋ยวเขาตามหาไม่ถูก
เดี๋ยวรีบพออย่าเพิ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็คือ
เออ
เทศทาบมาอยู่ไหหลำ
ว่า
เออ
นี่นะผมจะบอกบอกพี่อีกรอบนึงเอาว่าพี่ถึงไฟแยกไฟแดงเสร็จปุ๊บเลี้ยวขวาแล้วก็ข้ามทางรถไฟขึ้นไป
ฮะฮะ ฮะ
แล้วก็ยิงยาวผ่านมันบุกบ้านนี้แก้วไปแล้วไปเจอทางโค้ง พอไปเจอทางโค้งเสร็จปุ๊บ
เนี่ยถึงแล้วเนี่ยรถจะจอดนะ เนี่ยเนี่ยบ้านทำใหม่ๆอ่ะ นี่บ้านผู้ใหญ่หมู่ห้าเจอเสร็จเลย
บ้านที่ด้านนั้นผู้ใหญ่แน่นอนกำลังจะมานอน
ผู้ใหญ่แสงทองพดุงไทยธรรม อยู่ไหมครับ
ผู้ใหญ่ไปอบรมที่ประจวบนู่นน่ะ
เนี่ยผมผมจะมาตามหาคนนะครับ
ตามหาคน
ครับผมจะไปบ้านเลขที่ สี่ทับห้าหมู่ห้า บ้าน นางกรกฎเทพ เทศทาบ มีคุณคุณว่าชื่อนี้กรกฎเทศทาบ อยู่บ้านเลขสี่ทับห้าหมู่ห้าตำบลตำบลเหมือง
ประมาณอยู่ วิ่งตรงมานี่
บ้านเขาเขาอาศัยอยู่ในโรงงานเลยเหรอฮะ
ไม่อยู่ไม่อยู่โรงงานน่ะแต่บ้านเลขที่สี่
สี่
สี่ทับห้าเนี่ย
อยู่ข้างโรงงาน
อืม เขามาทำงานอยู่นี่มั้งเนี่ย
เหรอ นี่ปัจจุบันเป็นอย่างนี้
เคยเห็นไหมคุณพี่
เคยเห็นหน้าเนี่ย
ผมจะเป็นสี่ทับสองแล้วก็กระโดดไปสี่ทับเจ็ดเลย
อ๋อกระโดดสี่สิบเจ็ดเลยอ๋อเท่ากับว่ามันขาดไปสี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหกมันก็อยู่ย่านนู้นเหรอ รูปตรงนู้นอันนี้
อาจจะเคยเห็นนะเคยเห็นหน้าเนี่ย เคยเห็นคนนี้ไหม
ประมาณน้อย รู้จักไหม
ใช่
คุ้นๆนะ
รู้จักไหม
อืม
ใคร
ก่อนนี่เขาทำงาน เนี่ยทำเออทีวีโก
ทีโก้ฮะ
นั่นน่ะ <laughs>
เออ
เคยเห็นไหม
เดี๋ยวเรานี่เราไปหาคนชื่อดำก่อนแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปหา
เจ๊ดำ
คนชื่อน้อง
ไอ้น้อง
งั้นขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเข้าร่มเดี๋ยวเข้าร่มหลันเดี๋ยวเข้าร่ม
เป็นวันไหนเอ่ย
ฮะ
เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยเนี่ยเจ๊ดำรู้จัก
สวัสดี ลูกชายเขาตามหา
คนไหนลูกชาย
ลูกชายไม่ได้มาลูกชายอยู่ภาคใต้
มาตามทำอะไรอ่ะ
ป้าเนี่ยเขาเลิกกับสามีเมื่อสามสิบหกปีที่แล้วเขาสามีเป็นคนอุดรแต่ตอนนี้ลูกเขาเป็นทหารอยู่ที่ภาคใต้เขาอยากเขาอยากจะตามหาแม่เจอแม่สักครั้งหนึ่ง
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง อืม แล้ว หนูถามจริงๆเหอะ ถามจริงๆเหรอเป็นแม่ลูกกันอ่ะไม่เคยมาตามเลยถ้าเย็นวันเผานี่เผาไปแล้ว
ไม่ใช่กันลูกเขาก็เขาเขาก็เพิ่งรู้ไงพ่อพ่อเขาเสียไปแล้วเมื่อก่อนพ่อไม่เสียก็อาจจะไม่ให้ตามเขามี
พ่อเขาไม่ให้อยู่เนี่ยหนูไปเอามาจากพัทยาเยนวันเนี่ย
อืม
พัดทิ้งอ่ะ แต่มาขอบ้านเลขที่หนูอยู่อ่ะ
นะ
อืม
ก่อนที่เขาทำงานที่นี่
ตอนนี้
เขาอะไม่มีที่อยู่แล้วเขาอะทำงานแล้วทำอะไรไม่ได้เลยคุณเข้าใจไหม
ขอรูปถ่ายไปขอรูปถ่าย
อ่า
เลยมาอาศัยที่นี่ก็คือขอบ้านเลขที่ที่นี่เจ๊หนูขออยู่ด้วยแต่เขาสัญญาไว้ว่าเดี๋ยวถ้าตาปั่นตายเขาจะกลับมาอยู่ที่นี่เธอมาตามบ้านฉันได้เลยถ้าตาปั่นเธอรู้จักใช่ไหมพ่อ
ไม่ไม่ไม่รู้จัก
เอาไม่รู้จักทำไมคุณเอ่ยชื่อถูกอ่ะ
เราไม่มีข้อมูล
ที่โคราชมา
อ่าถ้าคุณไปตามหาเดี๋ยวก่อน เลยนาเกลือไป
เอ้
เลยนาเกลือไป
ยเลยนาเกลือไปอะไรอ่ะ
เลยนาเกลือไปเขาเรียกอะไร
เลยนาเกลือไปเรียกอะไรวะ
เออ
พัทยาเหนือพัทยาใต้อะไร
พัดเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ยังไม่ถึงพัท
บางละมุง
เอ้ยบางละมุงไปอะไร
หมูก่อน
บางละมุงอะไร
เราบอกว่าอะไรวะ นี่เรามานั่ง
เราอะเรามีเบอร์แต่แกไม่รับเบอร์
เอาเบอร์
เข้าใจไม่รับเบอร์ฉันก็ยังไม่รับ
ไม่รับสายไหม
เอาเบอร์ครับ
เลย
ผมแกไม่รับ
ปีใหม่เขาจะมาหาหนู
แกไม่รับเขาไม่รู้
ใจเย็นคุณพี่
ไม่ต้องรีบคุยกับเรานั่งนั่งพักก่อนนั่งพักไป
เสียงดัง
ได้เลยเหรอ ทุกคนมาตามอ่ะหนูไม่เข้าใจมาตามเรื่องอะไรชอบมาตามกันอ่ะ
จะตามเจ๊คนนี้นะ
เออหนูไม่รู้ว่าตามเรื่องอะไรอะตามทำไมกันนะกันหนาแต่ตอนที่เขาอยู่ทำไมพวกคุณไม่ตาม
ช้าๆไม่ต้องรีบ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 
เดี๋ยวก่อน หนูยังนึกที่ที่พักเขาไม่ได้เลยถ้าคุณหนูนึกที่พักได้หนูไปไปบอกคุณว่าไปที่ป้อมแล้วคุณเลี้ยวเข้าไปเลยลงไปก็เจอเขาแล้ว
ช้าๆนั่ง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 ใจเย็น
นึกไม่ออกไม่ต้องถามหนูก็ถามหนูหลายคนแล้วหนูนึกไม่
นั่งก่อน ถ้าไม่ใช่ไม่งั้นผมจะไปหาเขาได้ยังไงอ่ะ
เอองั้นจะหาได้ไง
เดี๋ยวก่อน หนูจะติดต่อเขาแต่หนูติดต่อเขาไม่ได้เวลาที่เขาโผล่เขาจะโผล่มาหาหนูโดยอัตโนมัติ อ๋อตกลงนะคะว่าลูกเขาอยากเจอแม่ใช่ไหม
กัน แค่ครั้งเดียวแค่นั้นแหละ
ใช
เอาโอ่เค โอเคเดี๋ยวให้ลูก
เขาไม่รู้หรอกว่าแม่เขากับพ่อเขาเลิกกันยังไง
เดี๋ยวให้ลูกแม่แม่แม่เขายังอยู่แม่เขาอยู่ยังอยู่บ้านเลขที่หนูยังมีตัวตนอยู่
ใช่
เดี๋ยว หนูก็นึกไม่ออกนะมันบอกหนูหลายรอบแล้วหนูไปไม่ถูกสักทีหรอก
เนี่ย
ไม่มีอะไรนะครับไม่ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นแต่เขาพูด
ไม่ใช่
เจ๊
น้ำเสียงอย่างนี้นะครับ
เจ๊แกพูดน้ำเสียง
หนูพูดแต่ดังไม่ต้องตกใจนะคุณจะตกใจเรื่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนคุณตกใจเรื่องอะไรอ่ะจริงๆแล้วมีคนมาตามหาแกเยอะมาก
แต่มันคนละกรณีนี่ลูกชายตามหา
อันนี้ถ้ามีถ้ามีลูกชายแล้วไม่มีลูกชายปรากฏไงจริงๆแล้วหนูจะไม่บอกนะ